เฮ้ยวันนี้เราจะไปเที่ยวไหนกันดีอ่ะ อาเมก็ไม่รู้อ่ะอาเมก็อยากไปเที่ยวนะ วันนี้ว่าจะไปเที่ยวริมชายหาดกันไหมล่ะเพราะว่าไม่ได้ไปเที่ยวชายหาดกันตั้งนานแล้วนะอาเม จริงนะอาอูอาเมก็คิดว่าไม่ได้ไปชายหาดนานแล้วเราไปเที่ยวกันเถอะ จะว่าไป แล้วลูกอยู่ไหนเนี่ยลูกอยู่ไหน ลูกอยู่ไหน อ้าว ป้ามาเรียกแล้วอ่ะ งั้นติบอสไปด้วยได้ไหม มันจะไปเที่ยวด้วยเหรอ จะไปทะเลนะ ไปก็ไปสิ ใกล้จะเช้าแล้วนี่ เอ้าเช้าพอดีเลย ทะเลน่าจะเปิดแล้วแหละเราไป กันเถอะ อ้าวแล้วพี่บอสจะไปด้วยเหรอ อ้าวทำไมเรียกหนูม่วงทำไมบอสมาด้วยเนี่ย ทำไมบอสมาด้วยเนี่ย ก็ว่าจะไปเที่ยวอ่ะ อยากไปเที่ยวด้วยได้ไหม หนูม่วงก็ไปเฮ้ยหนูม่วงก็ไปกับบอสเดี๋ยวนี้โอ้โหไปกัน4คนไปกันเลย ไปกัน4คนเหรอเนี่ยโอ้โห แล้วเราจะไปเที่ยวทะเลกัน4คนเราต้องไปรถคันใหญ่ซะแล้วเพราะว่ารถคันใหญ่เราเพิ่งออกมาใหม่นี่เนี่ย งั้นอาอูไปเอารถก่อนได้ไหมเดี๋ยวอาเมกับหนูม่วงจะมารอตรงนี้วิระวังรถด้วยนะข้ามถนนมาระวังระวังอยู่ อาเมกับหนูม่วงแล้วก็อาบอสก็จะมานั่งรอตรงนี้แล้วกันนะ โอเคโอเคโอเค งั้นเดี๋ยวอาอูไปเอารถก่อนนะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมา เฮ้ยนี่ไงรถจอดอยู่นี่นี่เองรอรถไปดีกว่า ไปรับกัน let's go มาแล้วจ้า มาแล้วพวกเราขึ้นกันเร็ว อามีนั่งหน้านะ เห็นหนูม่วงนั่งหลัง โอเคเราเสร็จแล้ว เราไปเที่ยวกันเลยเฮ้ยหนูม่วง ดีๆสิ โทษหนูม่วงออกผิด <laughs> หนูม่วงออกผิดเฉยเลย ไปกันเลยณที่เกาะ ใกล้จะถึงแล้วนี่เราอยู่แถวหน้าสนามบินแล้วก็ใกล้จะถึงแล้วนี่ ไปกันเลย let's go เฮ้ยจะถึงแล้วนี่นา ใช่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  เอานี่ไงถึงแล้ว เดี๋ยวอูไปหาที่จอดรถนะ ทุกคนลงมาก่อนเดี๋ยวไปหาที่จอดรถก่อนนะ เดี๋ยวเอาไปหาที่จอดรถก่อนแล้วเดี๋ยวมา เฮ้ยพวกเราถึงโรงแรมสักทีนะเนี่ย โอ้มีคนมาต้อนรับเต็มเลยยินดีต้อนรับค่ะยินดีต้อนรับรีสอร์ทบ้านไร่แสนสุขนะคะเฮ้ยพูดผิดสิแต่เป็น บ้านทรายงามค่ะยินดีต้อนรับสู่บ้านทรายงามรีสอร์ทค่ะเชิญได้เลยค่ะเข้าได้เลยค่ะ เชิญครับเชิญครับถึงแล้วครับ เดี๋ยวพวกเรารออาอูแถวนี้กันกันแล้วกันนะ อย่าเอาไปจอดรถนานจังเลยรอก่อน เฮ้ยเอาหาที่จอดรถเจอสักทีกว่าจะหาเจอ มาถึงที่นี่ก็มืดพอดีนะเนี่ยเราไป ข้างในกันเถอะ let's go ใช่ไปกัน เฮ้ยถึงแล้วเลยเนี่ยในที่สุดแล้วก็ ทางมาถึงสักทีแต่เราเดินมาทำไมตรงนี้เนี่ยตะกี้ทางเราเดินมาจากทางโน้นนี่เราเลยและ หลง แล้ว เรานี่หลงจะไปไหนก่อน เอ๊ะบ้านนี้ว่างปะเนี่ย เรามีที่พักเหลืออยู่ไหมนี่ น่าจะเหลือที่นี่นะ เพราะว่าคนแถวนี้น่าจะเยอะนี่เห็นที่พักว่างตรงนึง อ๋อรีสอร์ทนี้ก็ว่างนะเนี่ย ต้องเราเข้าไปพักก่อนเถอะเฮ้ยตะกี้ฉันเข้าผิดบ้านนี่หว่าลืมบ้านผิดบ้านเมื่อกี้ถูกแล้ว เอ้าแล้วเราเดินมาผิดเฉยเลยอะไรนี่ เอ้าอาอูงงงแปลกๆนะวันนี้ <laughs> ไม่รู้อะอาอูงงตัวเองว่าเอ้า คุณพี่ก็ลงไปสิคะ หลังนี้ถูกสักที เรานี่ก็จะไปหลังอื่นทำเพื่ออะไรวะ <laughs> งงตัวเองจริงๆเลยเรานี่ เฮ้ยคือกว่าจะเข้าห้องได้มืดพอดี มืดตั้งนานละ ดึกแล้วมั้งเนี่ยฮะ บอสไปนอนกันเลย โอเคงั้นบอสนอนตรง นี้แล้วกัน เฮ้ย ฝันดีนะ เราก็ไปนอนกันไหม อ้าวงั้นอ่ะโน งั้นหนูม่องกับอามีนอนห้องนี้แล้วกัน หนูม่วงนอนชั้นบนแล้วกัน อามีนอนด้านล่าง ส่วนอูนอนนี่แล้วกัน เช้าวันต่อมา เอ๊ะเช้าแล้ว โอ้เช้าแล้วเหรอเนี่ยเช้าแล้วเช้าแล้ว มา มาจ้าเช้าแล้วจ้าเอ้า หนูม่วงตื่นแล้วเหรอ ใช่ใช่ใช่เช้าแล้ว อ๋อเช้าแล้วจริงด้วย ไปปลุกอาอูก่อนอาอู เอาไปไหนนั่งอาอู เช้าแล้วเหรอ เฮ้ยเหลือคนตื่นสายคนหนึ่งนี่นะใช่ไหม ใช่เลย แต่ช่างเขาเหอะให้เขานอนไปเนี่ยเราไปกินข้าวเหอะกินข้าว เดี๋ยวมากินข้าวตรงนี้เนี่ย กินข้าวกันดีกว่า กินข้าวสักครู่ เออ เฮ้ย นี่ เอ้า หายไปไหนหมดเลย เอ้า เช้าแล้วนี่หว่า เอ้า ทุกคนมากินข้าว เอ้า กินเสร็จแล้วนี่นะ ใช่ กินเสร็จหมดแล้ว งั้นพวกเราไปเที่ยวไหนกันต่อดีอะ เรามาค้างคืนที่นี่ก็คืนเดียวก็พอใช่ไหม เราไปเล่นทะเลกันดีกว่าไหม เออ ใช่ เรามาครั้งที่นี่ยังไม่ได้เล่นทะเลเลยนี่หว่า เราไปเล่นทะเลกันเถอะ เฮ้ย โชคดีนะเนี่ยที่พักเราอยู่ใกล้ทะเลเนี่ย จริงจริงจริง ใช่ ที่พักเราติดทะเลมากเลย ออกไปเล่นทะเลได้เลยตามสบาย โอ้โห เล่นกันเลย เดี๋ยวหนูง่วงเนาะ หนูง่วงเล่นตรงนี้แล้วกัน เอาหูนอนบน เอาหูก็นอนบนนี้ เอาหูนอนสบายๆบนนี้แล้วกัน โอ้โหสนุกจังเลย เฮ้ย มีห่วงยางหนูม่วงพอดีเลย ชิวๆเลย เอาบล็อกขึ้น อ๋อ อ้าว คนนี้ห่วงยางหมดเลยนี่ มีแต่เมย์ยังไม่มีห่วงยาง น่าเมย์ขึ้นมาพักก่อนนะกัน โอเค นี่อาเมย์นอนนี่ละกัน อาเมย์นอนรอ เออ ว่ายน้ำสนุกจังเลย พอแล้ว ว่ายตั้งนานละ ใช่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  เราไป กลับบ้านกันดีกว่าไหม เพราะว่าเราแค่นี้ก็พอใจแล้วเนาะ ใช่ใช่ใช่ ไปเรากลับบ้านกันเถอะ เฮ้อ ในที่สุดก็ถึงบ้านสักทีนะเรากลับมาจนมืดเลย เล่นกันน้ำกันเพลินเลยถึงเย็นเลยเนาะ ใช่ใช่ใช่ เออ ไปส่งหนูม่วงกับบอสเสร็จแล้วส่งหนูม่วงกับบอสไปกลับบ้านไปแล้ว เราก็มาถึงบ้านเราสักที เออ น้องหมาจ๋า ฉันกลับมาแล้วจ้า เออ กลับมาแล้วเหรอ โอ้โห ไหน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  โอ้ กลับมาแล้วดีใจจัง คิดถึงป้ามาจังเลย คิดถึงจัง คิดถึงเย่ดีใจกลับมาแล้ว เออ ในที่สุดก็กลับมาสักทีแล้วล่ะ มา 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 โอ้ย รอตั้งนานกว่าจะกลับมา เอ้ย เอ้ย สองตัวนี้ก็นอนไปแล้วนี่นะ สงสัยสองตัวนี้ง่วงมากเลย เออ เราขึ้นไปนอนข้างบนเถอะ let's go ไปก็ เถอะ ในที่สุดก็เราก็ไปหาทางก่อนดีกว่า งั้นเดี๋ยวอาอูไปอาบน้ำก่อนนะ ไปเปิดตรงนี้หน่อยดีกว่ารู้สึก บรรยากาศมันดี เปิดหน้าต่างระบายอากาศหน่อย ระบายอากาศให้มันถ่ายเทหน่อย งั้นเดี๋ยวอาอูไปอาบน้ำก่อนแล้วกันนะ เฮ้ยอาอูอาบน้ำเสร็จแล้ว เสร็จแล้วไปดีกว่า นอนกันเถอะ ปาไหม อาอูนอนข้างในนะ โอเค งั้นฝันดีนะจ้า ก่อนจากกันไปขอมาปิดคลิปตรงนี้นะครับ โอเคทุกคนก็จบไปแล้วครับกับละครสั้น EP นี้ EP นี้ก็ มันเรียกละครสั้นดีไหมเรียกว่าละครยาวได้แล้วนะ <laughs> ทำมาหลายตอนแล้ว ก็ สรุปว่าตอนนี้เราก็ไปเที่ยวทะเลกันเฉยๆนี่แหละ ก็ธรรมดาสไตล์เรา <laughs> แต่วันนี้มีแขกรับเชิญด้วยก็คือหนูม่วงกับบอส ส่วนตอนนี้ก็หลับไปแล้ว แล้วก็ขอมาปิดคลิปตรงนี้แล้วกันนะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อน ปิงปิงhi-end go to the เกมเมอร์ EP นี้เป็น EP พิเศษนะครับ เพราะว่า เป็นละครสั้นอยู่ด้วย สำหรับ EP นี้ก็ลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวถ้าอัปเดตครั้งหน้ามาเมื่อไหร่ เดี๋ยวผมค่อยจะมาทำคลิปให้ดูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามช่อง ปิงปิงhi-end เดอะแก๊งค์ชาแนล นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บายบาย จักร